ฮัลโหล เอาน้องรักของพี่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงอะ
อ่ะแล้วพี่มาอยู่ตัวนี้ได้ไงนี่
อ๋อพี่เปิดรูหนอนมา
อ้าว
ใช่พี่เปิดรูหนอนก็เอาง่ายๆก็คือแบบ ไอ้สัตว์แล้วกูจะกลับไงเนี่ยไม่มีรถเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกลับไงอ่ะหมาเย็ด
แล้ว ไม่แล้วมันเรียกนายกได้ป่ะแบบเนี้ย
เอ้ยได้นะเอาเลย
ใช่ป่ะ
เอาเลยเอาเลยเป็นบั๊กของประเทศ
ฮัลโหลบิวว่าไงบิวครับว่าไงครับ
ซันอยู่ไหน
อ่าฮะ
ก็มาดิ
นี่ไอสัตว์ก็มาดิ
เอ้า
เอ้า
กูเจอเพื่อนละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไงนี่กูจะเรียกไงนี่ เรียกนายกลงหัวเลยปะ
เรียกเลยเรียกเลย
เรียกเลยครับเดี๋ยวผมไปด้วย
059058เบอร์พี่แจ๊ด โทรอ่านแล้วยกเลย
059อะไรนะ
059058
กูแซงโค้งมาจากเลนขวาทางข้างหน้าแรกเลนลงเป็นสาร ฮัลโหลครับ
ครับ
คือ ผมเล่น airdrop แล้วหมอไปชุบที่โรงพยาบาลแล้วมันก็แบบมาเกิดที่ airdrop อะครับแบบนี้ต้องแจ้งได้หรือเปล่าให้ช่วย
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องแจ้ง
เอาไม่ได้เหรอครับ
ต้องให้เพื่อนมารับครับ
หรอครับมันแบบนี้ไม่ได้เหรอ
ได้ครับไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้อะโอเคครับโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไปต้องให้เพื่อนมารับเขาว่างั้นอะ
วิ่งดีรออะไรล่ะ
โอ้ยเฮียแล้วโคตรไกลไอ้สัตว์แล้วเขาไม่ใส่ อ่า โอ้ยเฮียแล้วกูจะเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย ไอ้ดิลิทไอ้สัตว์กลับมานี่ดิ ไอ้ดิลิทกลับมานี่ก่อนดิลิท
อ๋อโอเคพี่ ไป
ไป เรียกรถกูกลัวเรียกรถมันไม่ได้มาอยู่ตรงนี้อ้าว เต้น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 เคเขาจะมาช่วยเราตีเสียไม่ได้นี่เห็นในโก แล้วผมได้หมดอ่ะ เดี๋ยวนี้มึงเห็นสกายมั้งวะ
ไม่เห็นเลยพี่
กูเล่นที่เป็นสีแฉกกูดอมมาไม่รู้กี่แบบดูออกตั้งแต่มึงอ้าปากว่ามึงมีหน้ากากแต่ไม่รู้กี่แบบ
ใจกูต่อยนะหน้าใจกูต่อยแล้วหน้าเหลี่ยมเยอะนะหน้าเหลี่ยมเยอะนะหน้า เหลี่ยมเยอะนะไอ้แก
ขอให้มึงโดนเลกูเดนี่ไอเด็กเหี้ย มึงสิแก ขอให้มึงโดนเลกูเด เลเดเด ดูออก คำกูทุกคำกูดูออก กูแซบกันทั้งวัน มึงไม่รู้หรอก ทำอะไรอะทำอะไรอะถึงมึงจะต่อยกูถึงมึงจะต่อยกูมึงก็ต่อยกูไม่โดนหรอกไอ้ควาย
จะต่อยนะก็ จะก็ต่อยนะ จะก็ต่อยนะ
ถึงมึงจะต่อยกูมึงก็ต่อยกูไม่โดนหรอกไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอะ แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอะ นี่ไงสัตว์ เลกูเด เซเดบเลือดออก เฮ้ย
ไม่ชุบด้วย
เฮ้ยสัตว์เอ้ยชูฟี่เอ้า
ไม่ชุบด้วย นกหายแน่มึงอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ชุบด้วย
เฮ้ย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 
นกหายแน่นอนเดี๋ยวนกก็มาช่องกู <laughs> ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เฮ้ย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 
ฉลาดด้วยเฮียกูไม่ฉลาดว่ะ
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวนกก็มาช่องกูแล้ว
โอ้โห
ปากมันดีจัด มึงเก่งนะไอ้เฮียฮะมึงมียศแล้วมึงเก่งนะ ฮะ มึงมีหน้าชื่อว่า <laughs> ดิลิทไม่ได้ตั้งใจ ฮะไอ้สัตว์มึงมียศหน้าชื่อแล้วมึงเก่งเหรอ
โอ้โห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 ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ไอ้สัตว์
พระเยซู
เฮีย ใช่สิ มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบชนชั้นเดียวกันแล้วนี่มันเลยแบบก็ค่อนข้างที่จะมีปากมีเสียงอ่ะ
ใช่เพราะกูเป็นพระเจ้ามึงก้มหัวดิก้มหัวเลย
พวกคุณเป็นพระเจ้า
เอ้ยเฮียเอ้ย เออ เลคุเด
ทำไมเนี่ยมึงให้กูไปช่วยเปล่าน้อง
ลูดออกมาเดมาเด เนี่ยแบบเนี้ยช่วยแบบเนี้ย
แทงทำไมเนี่ยโอ้
<laughs>
โอ้
กูมีเงินบอกว่าวะ ดิลิท
ไม่พี่
ไม่เจอเลยเหรอวันนี้
ไม่เจอเลย
ลงไหน
อะไรนะ
อ่า
H House บ้าน
H
H House บ้าน
yeah
H House Home
It's how he
ฮะ ฮะ
<laughs> he ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายอ่ะ
มีน้ำในใจก็เลือดออกอย่า
เจอ
เปิดเพลงมาเลย เฮ้ยใครล็อกรถอ่ะ
ก็รถพี่อะ
ลืม เจ
นี่เลย นี่
นี่ เรดิโอคา แต่ก็ต้องดูก่อนว่าสูตรขาวอยู่ที่ใคร ผมหลงรักแกไปแล้วและกูลืมล็อกรถด้วย เย็ดลูก ใครลงไหนมาวะหน้าไอ้เหี้ย โอ้โหสัตว์ เหี้ย รอบนี้กูจะเล่นจริงจังบ้างดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์
อะไร
ฮ่า
ผมจะตามไปทุกที่ทุกเวลา
โอเคมา
เฮียมีตรงในบ้านหมู่บ้านด้วยหรอ
มีดิ ด้านหน้าเราไป
พี่อย่าโดดลงไปขึ้นไม่ได้นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มา มาฟ้า
โกฟ้าฟ้าโกฟ้าฟ้าดิรอยเหี้ยอะไรอะโกฟ้าฟ้าเขาเรียกว่าหลบลูกกระสุนไอ้ดิลิทมาช่วยกูสี่สัตว์ ไอ้ดิลิทหาย ดิลิทหาย ดิลิทน้อง ดิลิทน้องอ้าว
ว่าง อุ้ยมันฟัน
นี่ไงสัตว์ตายสองไอ้เหี้ย
เชี่ย เอ้ยใครไม่นี่อ๋อไม่ใช่ เออ
ใครตายวะเนี่ยไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลยสัตว์ ขอยาหน่อยครับ เฮ้ยเหี้ยกูหิวข้าว ผมหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใครก็มีแค่แกคนเดียวนะ อ่ะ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 
ไม่เข้าวอ
เหรออยู่ในวอลกันเหรอ โอ้กูอยากได้หน้าปืนขาวๆอ่ะ เฮ้ยเฮียควักปืนออกมาให้กูฟรี เอาควักยากจังวะ เอาแล้วก็เก็บอีก เอาเฮ้ย เอา เฮ้ยสัตว์ควักปืนยากจังอ่ะ เออ เอาหายเอง เอา อ๋อกระสุนไม่หมดเหรอ อ๋อโอ ปืนนี้มันมี damage ป่าวะ มี damage ป่าวะปืนนี้คนดู เดี๋ยวข้างหลังกัน delete มานี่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 
ไหนพี่อยู่ไหนนะ
เนี่ยกูอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหน
โทษทีดีแลน
เอ้ยปืนแรงเลยนั่นน่ะปืนนั้นอ่ะ
Well, shit.
เย็ด
อเมริกาแค่คนเดียวนะดีเลทวิ่งมาตรงกูหน่อย กูบอกให้วิ่งมาตรงกู
วงไมค์กระซิบหรือเปล่า
มีส่วน อ๋อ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  มียาป่ะมึงมียาป่ะให้พี่น้อง
ยามีแต่บัต
เอามาเดี๋ยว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 
เอ้ยเมดคิดมีแต่เมดคิดอะ
เออมาเมดคิดก็เมดคิดที่สัตว์
ไหนอยู่ไหนอะ
521ไอ้เหี้ยเกือบวิ่งผ่านปืนกู ดีแลนบอกว่าพี่กวนตีนยิงเขาเอ้า
พี่มีกระสุนห้าปะ
ก็บอกว่า sorry น้องรัก ไม่ได้ตั้งใจครับไม่ได้ตั้งใจ
พี่ยิงนะพี่จะไปเก็บเหรอ่ะ
ไม่ไอ้เหี้ยไกลๆกากหัวยากมากเลยไอ้สัตว์ ไกลๆมันยิงไม่ตายดีกว่าปืนพกอ่ะ
จริงเออ
โอ้ยเหี้ย
ใจเย็น ครับ
ตายแล้วนี่ตัวเนี้ย แล้วกูจะตายไม่มียาแม่จ๋า ไอ้มันตายยังอะตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
แล้วกูก็ยิงศพซ้ำด้วยเป็นไงสัตว์ซ้ำศพด้วยดราม่าด้วย
นับมานะครับซ้ำศพนะครับ
ดราม่าด้วย
ไม่มีกระสุนห้าเลย
สวย ผมไม่ต้องการแล้วคนแบบเธอ
โอ้ยไม่ได้กระสุนเลย
เออพี่ก็ไม่มีเหมือนกันกระสุนห้า แล้วปืนนี้มันกระสุนกี่นัดวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมาอยู่หน้ากูได้ไงวะเนี่ย สัตว์เกือบตายแล้วไหมล่ะมึงดีนะมันลืม <laughs> น่าจะหงุดหงิดอยู่ไอ้เหี้ย ลืมใส่กระสุน กูดูทรงละ มาดีๆขึ้นมาขวาบนพะ
ถ้าผมมีกระสุน7อยู่2อะ
เอามาให้พี่มา571 571
521หรือเปล่า
เอาไปพี่ให้น้อง
เดี๋ยวบอกไม่มี
ไอพี่พอมีน้องพี่พอมี
เดี๋ยวบอกไม่
ตอนมีพี่ให้หมดอะตอนหมดใครให้พี่อะไม่มีนะ
ขอเฮียพี่
เต็มเลย ผมหลงรักแกไปแล้วนะด้านหน้าพี่มี
ข้างหน้าทิศ SE
เออเปลี่ยนแล้วมันเห็นมันยิงพี่ มันยิงไม่โดนหรอก เนี่ยกูใช้แบบวิธีหลบดิจิตอล
นี่คือการหลบนี่คือการหลบ
วิธีหลบใช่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 วิธีการหลบ
นี่คือการหลบ
อุ้ยเฮียคมเหมือนกันนะนั่น
มันคิดว่ามิงเป็นตอนวิ่งเกิด
สัตว์
ไม่เลือกเลย จู่โจมแบบไว้จู่โจมแบบไว้ด้วย ไม่ทราบว่าผู้ก่อการร้ายหนีหลบหนีไปแล้วครับท่าน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วฝั่งซ้าย
ไหน ครับท่านสวยสวยครับท่านสวย ปืนท่านขอแรงมากท่านขอตัวมันท่านสวยท่าน
เช กูน่าจะเกิดมาทันจอห์นวิกไม่งั้นจอห์นวิกน่าจะไม่ได้เกิด
จริง จริงจริง
สัตว์
อะ
ใครมาแหลมวะ
ใจเย็นพี่หรือพี่จะใส่เลย คือพี่ห้าเป้ง
ไฟเลยน้องไฟเลยเอาเลยเอาเลย
ห้าเป้ง
อุ้ยใครอ่ะโอ๊ยเสียไม่ได้
ไม่ใช่เสียไม่ได้เอาดิ ต้องขวาพี่ ขวาสองตัวเอาตัวหน้าก่อน
เอาไฟก่อนเอาไฟก่อน
เฮ้ยผมตก ไป สวย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
หัว10 นัดไม่ตายหัว10
เฮ้อจริง
นัดไม่ตาย ตายก่อน เฮ้ยต้องหาจุดหลักพี่ไม่นั้นเราโดนลุมแน่
ถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อนถอดหมวกก่อน
โอ้ โห
ถอดหมวกถอดหมวก แล้วก็ใส่หมวกใหม่
ที่ข้างล่างเต็มเลย4 ตัวพี่ มี TW อีกหนึ่งตัว เรากันไม่ให้มันขึ้นมาไหม
เอาดิ หน้ากูเจอเลยนะนี่เชื่อกูว่า
ผมมีปืนแบบพี่แล้วแปลว่าเราชนะแน่
ใช่ถูกมีส่วน
จริงเราชนะแล้วเราชนะแล้วเราชนะละ
ถูกเลยถูกเลยอันนี้กูรู้เลย ฉันหลงรักแกไปแล้วนะไม่ยกให้ใคร ตรงนี้มีปะวะ
ดับป่ะน่ะ อ๋อเพิ่งพูดเหรอ
ตรงนี้มีปะ
ไม่มีนี่มีปะผมไม่เห็นตรงนั้นหรอ
ใครยิงกูไว้สัตว์หลังเข้าหรอ
อยู่ตรงนี้นะด้านหน้า อย่าไปพี่
มียายกูป่ะมี
ดักเนิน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 
ยายกูป่ะมียายกูป่ะมียายกูป่ะมียายกูป่ะ
มี
เร็ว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  จริงน้อง
จะมาใส่กันอยู่
จะยอดทำเหี้ยอะไร อุ้ย อ้ำ เกิดเลยสัตว์ เจ็บขา <laughs> เสนอไม่น่ายืนแรกเลยเฮียใครวะเนี่ย